อ่ะ มาแล้วครับ ขอหน้าดินก่อนเลย เอาไปที่ไหนปากบอบ่ หน้าดินทางนู้นสต็อกไว้ก่อนครับ เอา จะเอาแต่พวกดินดานก่อน อันนี้ก็เอาหน้าดินก่อนนะ อืม หน้าดินเยอะมากครับ เนี่ย เมื่อคืนฝนจะตกแบบนี้แหละ ตกหนักครับ มันน่าจะวิ่งได้นะพี่น้อง ตรงนี้ฮะ มันไม่น่าลื่นเท่าไหร่ครับ ว่า แต่งสระก่อนครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูฟูโซ่กันนั้นนะพี่น้อง
โอ้อ่ะฝากให้ไปห้าโมงไม่ไป
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาแต่ไหนครับ
อ๋อ วันนี้มาขอซื้อดินครับ
มาขอซื้อดิน
ครับ
ไปลงไหนนี่
ไปลงอยู่ แถวบ้านปราสาทครับ
อ๋อ เอากี่เที่ยว
ลุงแถวบ้านจะตุ้งกันเลย
น่าจะทั้งวันเลยครับ
ใช่ไหม
นั่นแหละ ไม่เสร็จง่ายดอก บอกเที่ยวไม่ถูก
โอ้ ใช่ไหม ไม่ได้มาอันนี้ดิ ไม่ได้มาวิ่งด้วยกันบ่ อันนี้มาขอซื้อดินนี่ โอ้ อูช่างยาวครับ เนี่ย เท่าไรนี่ หกสิบห้า นิ่มไหม นิ่มไหม
ว่ามันคนเอาหินเหน็บหักเลย
แนมฮัก
ลงรถเก๋งปาดหน้ามันตกทางอ่ะ ลงลงเลย ใส่มาเต็มรถ
ใช่ไหม
ข้างขวา
โอ้เอามาสภาพนี้เลยใช่ไหม
มาโบนเลย มาโบนเขาที่เราเลย
กินกินหินกี่เที่ยวแล้วนี่คันนี้น่ะกินหินแก
ไอ้กินหินเที่ยวเดียวเนบหักเลย
<laughs> กินหินเดียวเดียว อันนี้เอามาแบบนี้เลยบ่
ลงรถเก๋ง ก็ไอ้ต้องโค้งนั่นแหละ
แจ็คมันเป็นแบบนี้เลยนะ
ใช่ครับ เขาว่าจะเอาหน้าธรรมดาไหมสั่งหน้าเลนว่าหน้าเลนมันมันไม่เนียนเขาว่า
ใช่ไหม
ครับก็เลยว่าว่าอยากได้หน้าเลนก็เอาเลนเลย แล้วไปหาซื้อใส่ใหม่ไม่มีตังค์
แก้ว เดี๋ยวเรามาพามาดูอ้วบางฝุ่นน่ะ สูงนะพี่น้อง
ภายในยังไม่ได้จัดเลย
สวยมาก คันนี้หกสิบห้าครับฟูโซ่ โหภายในนะพี่น้องแอร์เย็นไหมนี่ แอร์เย็นอู้แอร์เย็นมากเลย ดูภายในครับ อู้มีมูลี่ด้วย ภายในสวย แก้ว เข้ามาข้างในนี้ เบาะนี้ สวยเลยครับ ขูดนิดหน่อยนะ แต่แอร์เย็นมาก แอร์เย็นมาก ท่าเรียนด้วย อู้ทำไมประตูปิดปิดดีเลย อย่างกับหัวนอกเลยนะ หัวนอกหรือเปล่าเนี่ย หัวนอก ปิดได้เนียบมาก โอ้ นี่ก็ทะเลดนะ ทะเลด เป็นกระทะเลด สวยครับสวยสวยสวยคันนี้ เพิ่งได้มาถ่ายพี่น้องดูนะโอ้ โอ้แรงแท้
คนคนนี้รับมาตรฐานนะเขาที่เขาที่เลย เรา
โอ้ ไหนโชว์ความแรงก่อนเที่ยวหนึ่ง
ฮะ
ให้โชว์ความแรงก่อนเที่ยวหนึ่ง
ความเร่ง
เออความแรงก่อนโอ้ แรงเนี่ย
ว่าลิจะนับหรอ
<laughs> นี่ฮะ โอ้แปดสาม หัวจะใหญ่ๆหน่อยนะ
อยากวนท่อจน แต่วนไม่ดังหรอก เป็นเรื่องไฟฟ้าวนไม่ดังหรอก
ทำไม ใช่นี่คันเร่งไฟฟ้าบนไม่ดังนี่ อันนี้เครื่องเท่าไหร่นี่
สองร้อยยี่สิบห้า
สองร้อยยี่สิบห้า โอ้
ต้องไม่ต้องพร้อมเท่าไหร่แล้ว
<laughs> แบบขึ้นบ่อสบายไหมนี่
แน่ๆ
สบายเลย
น่าจะเหยียบเสมอเสมอ
โอ้ชันชันเคยขึ้นชันชันยัง ขึ้นแล้วสบายเลยนี่
ดูกับคลิปพี่วุฒิว่าทางหนึ่งคือชอบอะไรมาก ชอบตามไปถ่าย
เอาไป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  กินหินเที่ยวเดียวนี่แหนบหักเลยนะ เสียแจก สภาพนี่สวยมากครับ ยอด
ฮัลโหล เทนี่เทตรงนี้บอก เทนี่ เอาแม่ก่อนบอก
เอ้ากันชนหายไปไหน หน้าฝนบ่ถอดกันชนออก อะไร กันชนถอดถอดไปไหน
ถอดไว้ในห้องนอนเหรอ
<laughs>
ไม่ได้ไม่ใส่ไม่ได้
เป็นไรมันมันบูบยัง
ยังยัง
ยังเลยใช่ไหม
ใช่
กลัวใช่ไหม
กลัว
กลัว
เอาไว้เอาไว้วิ่งข้าววิ่งอะไรดีกว่า
โอ้ อันนี้มันเป็นกันชนต่อนี่
โตครับ
เราไม่ใส่มาชั้นเดียว
มันเกือบเปิด มันเกือบเป็นเปอร์เฟียแล้วแต่มันโตมาให้
ใช่ไหม
ใช่
เคยขูดไหม
ไม่เคย
ไม่เคย
โอนอะไร
แต่
แต่
หวงหวง
อืมถอดไว้เลย ขับแบบเย็นๆงี้เลยไปก่อน
ใช่ไหม ออกมาได้กี่เดือนแล้วพี่
ยังไม่ถึงเดือนเลย
ยังไม่ถึงเดือนเลยนะ
ครับเพิ่งเริ่มวิ่งเอามาวันที่ ที่หก
นะออกมาได้ได้ทะเบียนเลยนะ
ใช่
จะทำอะไรอีกนี่คันนี้
นะ
จะทำอะไรอีก
อยากแต่งอยู่เดี๋ยว
ยี่
ไม่จะทำได้ทำอะไรหรอก
นี่ วนหน่อยไป
สาวไม่มีนั่งไม่ต้องแต่งสวยหรอกรถเอางี้เลยื
อ ม
ก่อนจะมาอีก
ผู้รับเหมารายใหญ่
ผู้รับเหมารายใหญ่มาไม่ทุกวันเลย
ได้กี่เที่ยวแล้ว
อยู่นู่นในสองเที่ยวนี้ไปเที่ยวที่นี่
ใช่ไหม
ให้มันครบสองเที่ยวจะได้วิ่งไปนู่น จะได้กี่เที่ยวแล้วฝนจะตกแล้ว
โอ้ย
หน้าฝนเนาะ
ฉันต้องทำใจ
ให้มันตกบ้างเถอะข้าวจะตายแล้ว
เออ <laughs> จนจนไปวิ่งอยู่นั่นจนตานั้นบอกว่าว้าวฝนไม่ตกเลยแรงชิบหาย
วิ่งดินมาเยอะแล้วให้มันตกบ้าง
<laughs> ให้มันตกบ้างเนาะ
อย่าอย่าห่วงวิ่งแต่ดินข้าวจะไม่ได้กินแล้ว
<laughs> ข้าวจะไม่ได้กินแล้ว
โอ้ไปนนดินแดงถ้าไม่ถอดกันชนเรียบร้อยเลย
ใช่ไหม ไปวิ่งกับใครนนท์ดินแดง
งาน ของคนงาน
ใช่ไหม
จมมีแต่จมหน้าเลย
มีแต่จมหน้า สงสัยหนักกันชนว่ะถอดออกเลย
นี่ถอดออกแต่บ้าน
<laughs> นิ่มไหมขับไปนิ่มไหม นิ่มเนอะ
เครื่องมันใหญ่มันกินน้ำมันเครื่องมัน
<coughs>
จะโชว์เวลาวิ่งบนถนน
ใช่ไหม
ถ้าเรากดมันลงไป กดกลมมันเปลืองน้ำมันเนาะ แควกอาศัยกดรถเปล่า
เปลืองอยู่นี่
รถเปล่าหกสิบเจ็ดสิบนิ่มกว่า
ถ้าวิ่งล่องนี่สบายไหม
ยังไม่เคยนะ
ไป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 
รอไม่ดังทำไงจะถูก
เอ อไปวนเลยเนาะ ไปแล้วครับ เสียแจ็ค โอ้ทำไมออกตัวนิ่มเถอะ ฮะได้เหยียบคันเร่งไหมนี่ ได้เหยียบไหมฮะ ไม่ได้เหยียบคันเร่งนี่ด้วยว้า เกินเอาอันนี้ไม่ได้เหยียบเลยนะพี่น้องดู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 ไม่ได้เหยียบเลยนะ ว้าโคตรแรงอ่ะคันเนี้ยออกจากบอลได้เหยียบไหม
ไหนไม่
ไปคัดไปคัดเฉยๆว้า
ปล่อยคาดออกมา
รถรถอื่นแรงเกิน <laughs> ออกตัวไม่ต้องเหยียบคันเร่งเนาะ
เยี่ยมเลย
ดูอ่ะดูอ่ะไปโอ้ไม่ต้องเหยียบเลยโอ้ไปแล้วเกียร์สองแล้ว ก็แรงจริงอ่ะคันเนี้ย โอ้สุดยอดเลยก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ครับฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ